ไปเลยไปเลยใจเย็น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 อย่าบังคับเรือให้งัดงัดไว้งัดไว้อย่าเบรกมืออย่าเบรกมือนะไปเลยไม่เป็นไรไปเลยไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย
ใจเย็นป๊อปใจเย็นใจเย็น เย็น
อยู่นี่ ก๊อฟไปอยู่หลังเรือ งัดเต็มตัว
ใจเย็นไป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 พลาดพลาด เย็นอันนี้อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
อย่าเบรกมืออย่าเบรกมือนะ
เย็น
เล่นไปเรื่อยๆไปเลยไม่เป็นไร บัตรบัตร กล้องมีถ่ายดีๆ
ค่อยค่อยใจเย็น
ถ่ายดู อ๋อ ระวังระวัง มึงถ่ายดีๆลงหน่อยเออ ลงอีกตากล้องเออ ตากล้องดูตาปลา ใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสีข้างเนี้ยกดลงไปอีกกดลงไป
ออกมาออกมาออกออก
เพื่อน
โอ้ย
โอ้ยใหญ่ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่หมดยังไม่หมด
ให้หมดแรงก่อน ค่อยๆเล่นก่อน
ปลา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  ปลาปลาไป นี่ สไลเดอร์ครับคุณผู้ชม
ใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนเหลือ
ใจเย็นระวังระวัง จุ่ม ก็ก็ดึงไปทางนู้น
เย็น
มามาสองจุดเออได้ได้ได้โอเค เรียบร้อย
เฮ้ย
ใช่ก่อนใช่ก่อนใช่ก่อน
tag team หน่อยนี่ tag team ดู
เฮ้ย
อุปะนี่
ตัวแรกเลยครับมี
นี่โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ บาสกัดอะไรเอ่ย
สไลเดอร์ครับ สามจุดห้า ครับตัวนี้
นี่สไลเดอร์สามจุดห้าคุณผู้ชมดู
มามาดิ
นี่เออถ่ายสวยๆให้เขาหน่อยนี่ ตัวมันต้องมีห้าครับ
อุ้ย
ไประวัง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 เป่ากล้องเป่ากล้อง เป่ากล้องออกก่อน โอเค
ขี้ไม่ได้
สู้ไม่ต้องช่วยหยก สู้ไม่ต้องช่วยหยกโอเค โอเคจับดีๆเอาอยู่ออกก็ได้
นี่ฮะผลงานอะไร
สไลเดอร์ครับ
ขนาด
สามจุดห้าเซนครับ
เหมาะสำหรับ
สำหรับมือใหม่ครับ ตื่นเต้น ไม่เคยได้
เหรอนี่เป็นตัวแรกในชีวิตเลย
ตัวแรกเลยครับ
นี่ฮะนี่ก็ใช้งานง่ายๆก็แค่ตีไป
ลากมา
นะฮะ action นี่มันโดนใจชะโด
ใช่ครับ
นะบอกเลยตากล้องเห็นชัดเลยปะ ไม่รู้เหรอ ตอนที่กัดก๊อฟอ่ะ
หลบหลบ
เหรออ๋อไม่เห็นก๊อฟเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ได้ยินแต่เสียง
ใช่เลย
อ๋อกลับมา โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม นี่ฮะตัวนี้ประมาณไซส์โลโลห้าประมาณโลโลกว่า
โลกว่าโลกว่า เราสับแทะพามันใหญ่นี่
คุณผู้ชมดูตัวนี้ประมาณ ก็กระโดดเองแล้วกัน นี่ฮะเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับมือใหม่นะที่ชื่นชอบ ในการตกปลาแบบตีเหยื่อปลอมนี่คุณผู้ชมดูซูมมาซูมให้เขาเห็นเห็นหน่อย สไลเดอร์ นะครับ เนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสไลเดอร์ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะ
สามจุดห้าเซนครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ราคา หาซื้อได้ตามที่ไหนบัส
ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับผม
นี่ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์
กดแช่
นะแล้วก็อย่าลืมกดอะไร
กดตัก
ไลค์ สับตะไคร้และกระทืบไลค์หนักๆ
โอเคนะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนสี่คนลงตะกล้องลาไปก่อนจุ๊ก